สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน โอ้ งามเงาะเลยแบบนี้ ออกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะออกไม่ได้แล้วครับ เห็นร่ำเห็นรอยแล้วนะ น่าจะขูดกระบะเตรียมกลับบ้านแล้วนะ แมคโครทำอะไร โอ้โห ติดกันสะเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวขูดกระบะก่อนครับดันออกทีละคัน โอ้โห โอ้โห โอ้คันนี้สองพีเลยครับ พีสิบเอ็ดนะ ใหญ่จัด ใหญ่จัด เอ๊ะแต่คันนี้เหมือนจะเป็นปั๊มสายมาก่อนหรือเปล่า ทำไมถังลมมันเป็นอย่างนี้ หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นถังลมสามแปดจะไม่ใช่แบบนี้เนาะ ถ้าเป็นตัวสามยี่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย สามยี่กับสองหก หรือเปล่านะ ร้านนี้เราก็ไม่รู้นะ จะโดนดราม่าอีกนะ ไม่เอาดราม่าครับ เจ็บใจแล้ว <laughs> แต่ก็บอกกล่าวกันมาครับ จะได้รับรู้เนาะ แต่ถังลมเนี่ย ดูดูถังลมเนี่ยมันเป็นตัวเหมือนสามยี่เนาะ แต่มันเป็นเครื่องลมพีสิบเอ็ด สามร้อยแปดเนาะ เอาไปไหนอ่ะ เอาออกอ่ะ กลับบ้านเหรอ ดันกลับบ้านเหรอ โอ้โห นี่ครับ เอาแล้วครับ ฟรีฟรีฟรีอ่าครับ มาดูห้ากรรมความลื่นครับ ดูจะดันไปไหนนะ ต้องดันมานี่ก่อนลูกพี่ โอ้กันชนกันเย็บ เฮ้ยแต่กันชนนี่เป็นพลาสติกนะ ไม่เป็นตัวสามยี่หรือเปล่า ล้อเลื่อนล้อเลื่อน ออกไม่ได้ทั้งคู่เลยครับ <laughs> ล้อลื่นล้อลื่นช่วงนี้ ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ดินที่จะเป็นแข็งเนาะ ถ้าขึ้นไปก็จะไม่ลงไปนู่นอีกหรอ ต้องเบียดไปนู่นครับ ต้องค่อยๆเฉียงขึ้นไปนะ โอ้สามร้อยแปดนะครับท่านผู้ชม ใหญ่จัดใหญ่จัดครับว่า โอ้ลื่นลื่นครับลื่น เอออย่าลงไปเชียวแล้วถอยไม่ขึ้นแล้วงามไส้เลยนะครับ <laughs> ครับ สบายสบาย นี่ครับไปแล้ว น่าจะกลับบ้านหรือเปล่า มาดูพี่หลงครับพี่หลง ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับพี่หลง ต้องใส่เกียร์รอบไวๆเลย อันนี้ช้าไปช้าไป หลงโลสามครับยูโรสามนะ เอ้ยอย่าลงไปเด็ดขาดเลย <laughs> เดี๋ยวงานจะเข้าเอานะ <laughs> ถอยไม่ขึ้นแล้ว <laughs> ถอยไม่ขึ้นแล้วครับ เฮ้ยขึ้นเว้ยเอาเรื่องนะ เขาทำยังไงครับ เอ้คงเกี่ยวหน่อยนึงนะ พอได้มีคลิปครับพอได้มีคลิปลงกับเขาบ้าง <laughs> อ่าอย่าลงไปเด็ดขาด <laughs> เรียบร้อยอีกแล้ว <laughs> โอ้ขึ้นจะได้ครับ เอาเรื่อง <laughs> งานนี้จะกินยากซะแล้วครับว่า <laughs> อู้เบรกใหญ่จัดเลยนะ ดูดิพ่อเบรกล้นออกมาเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นเหรอ ไปดูอีกฝั่งนะ ผมก็ไม่เคยเห็นผ้าเบรกอะไรมันออกมาขนาดนี้ เฮ้ย รถเขาน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะผมว่า เบรกมันล้นออกมาขนาดนี้เหรอพี่
ฮะ
เบรกมันล้นออกมาขนาดนี้เหรอ
ปกติไหม
ฮะ
ปกติ
เหรอ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แบบนั้นแหละ
เหรอ ปกติครับปกติ
โอ้โห
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ